พูดดีไหมนะ งั้นเอาเป็นว่าพี่ตาหวานค่ะ อ่านปากของเขานะ รักนะคะพี่ตา
The sun comes up, but I don't want to get out of my bed. Time to get up, get moving. Got another busy day. When life gets tough, sometimes I wish I could just run away. I won't
น่ะดูเสื้อ
to do my best each day.
ตาหวาน มาจากไหนมาจากไหนอ่ะ
อาจจะเป็นคนที่ชอบ
อาจจะว่ารุ่นพี่
รุ่นพี่ รุ่นพี่ อย่างนี้เลยเดินไปใกล้แล้วก็อย่างนี้เลย เฮ้ยอันนั้นพี่ว่ามันชัดเจนไปเราอาจจะต้องแบบนี้ว่าอ้าวเป็นผู้หญิงสมัยใหม่อ่ะผู้หญิงสมัยใหม่ผู้หญิง
Running around from one place on to the next. Can't let anyone down. Keep my chin up, keep smiling. Even when I'm alone and down. So many people think I should be how they want me to be. Talk like this, act like this, down. So many people depending on me. Can't fail, I will make it through. You
กันใช่ไหมก็โทรไม่ติดคือหนูอะวางไว้บนพรมอะแล้วมันไม่ได้ยินอะ เออ แล้วคือหนูอะก็คือทำปกติทุกอย่างแต่แค่หนูอะตายไปแล้วนั่นเองค่ะตาย คือทุกคนเป็นห่วงคือเขาไม่ได้กลัวเรื่องมาสายหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะกลัวว่าหนูจะเป็นอะไรแค่นั้นแหละ
หนูไม่หงุดหงิดหรอกคะโทรหาเป็น30สาย มันไม่เชิงหงุดหงิดอะทุกคนเหมือนณตอนนั้นมันไม่ใช่ moment ของ หงุดหงิดมันเป็น moment ที่ ร้อนรนแหละ แล้วก็เป็น moment ที่แบบว่าจะเป็นอะไรจะหายไปไหนจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ ทำได้จะแจ้งความแล้ว แจ้งไหมแจ้งแหละ แจ้งใช่ ก็คือ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ โทรไปหานิติแล้วอะไรก็แล้วนะ สุดท้ายก็คือนางก็รับนางก็รับสุดท้ายนางก็รับใช่ แต่รู้แล้วว่าวันนั้นน่ะนางอะเสร็จเช้า แต่ก็ไม่ก็ทุกทีเวลาเสร็จเวลาโทรไปจะรับเนี่ย แต่ว่าครั้งนี้คือเสีย
And down.
คือน้องแมวหรือน้องอะไรคะ
Life picks you up and turns you
นี่คือเนโกะหรือโยชิ
Keep my feet on the ground.